การจัดจังหวะชีวิตที่สม่ำเสมอสำหรับเด็ก ดียังไง คือต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กอะ มาจากโลกทางจิตวิญญาณ ตอนนี้สภาวะสำนึกของเด็กอะเป็นแบบไหน สภาวะสำนึกของเด็กในช่วงตั้งแต่แรกเกิดจนถึงเจ็ดปี มันจะเป็นสภาวะที่เรียกว่าสภาวะกึ่งฝันน่ะเป็น dream like consciousness นะดังนั้นเด็กๆเนี่ยเขายังไม่ได้ตื่นขึ้นจริงๆหรอกบนโลกนี้ เขายังไม่รู้หรอกว่าการที่ยืนอยู่บนโลกนี้การมาเป็นมนุษย์บนโลกนี้ เขาควรจะใช้ชีวิตแบบไหน เขาจะต้องทำอะไรก่อนอะไรหลัง ดังนั้นเนี่ย พ่อแม่หรือว่าคนดูแลของเขาอ่ะจะต้องเป็นคนที่นำพาเขา เพื่อจะทำให้เขาค่อยๆได้มีโอกาสในการเรียนรู้จาก โลกแล้วก็เรียนรู้จากชีวิตบนโลกนี้ การจัดจังหวะชีวิตที่สม่ำเสมอเนี่ย มันทำให้เด็ก เกิดความรู้สึกมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยดังนั้นในความดีงามของการมีจังหวะแบบแผนที่สม่ำเสมออ่ะ มันช่วยเขา แล้วจังหวะแบบแผนที่สม่ำเสมอเนี่ยมันไม่ใช่แค่ daily life นะมันไม่ใช่แค่ชีวิตประจำวันในทุกๆวันแต่มันมีจังหวะของวันมันมีจังหวะของสัปดาห์มันมีจังหวะของเอ่อเดือนหรือจังหวะของปี จังหวะชีวิตของวันก็อย่างที่บอกว่าว่าเด็กๆก็ ใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยความมั่นมั่นคงแล้วก็มั่นใจว่าจากกิจกรรมตั้งแต่ตื่นจนถึงหลับจะเกิดอะไรขึ้น แล้วจังหวะชีวิตในแต่ละสัปดาห์เนี่ยมันก็ช่วยเขานะโดยเฉพาะเด็กๆถ้าได้ออกไปโรงเรียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเริ่มรู้ว่าอ๋อเดี๋ยวจะมีวันหยุด พอถึงวันหยุดเดี๋ยวเราจะมาช่วยกัน ทำความสะอาด หรือเป็นวันซักผ้า อะไรอย่างเงี้ย หรือเป็นวันช่วยกันทำสวน นี่แหละแล้วมันก็จะทำให้เด็กๆเขาเรียนรู้ชีวิตผ่านกัน ลงมือทำจริงๆแล้วก็ถ้าอย่างเป็นจังหวะของปีอย่างเงี้ยชัดเจนมากจริงๆแล้วทุกคนทุกคนในชีวิต พวกเราที่อยู่ในแต่ละประเทศแต่ละวัฒนธรรมเนี่ยมันได้เจออยู่แล้วจังหวะของปีอ่ะก็คือผ่านเทศกาลไง การทำงานผ่านเทศกาลเนี่ยมันก็จะทำให้ผู้คนเนี่ยได้เรียนรู้ว่าอ๋อมันจะมาถึงตรงนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องทำอะไรแล้วมันไม่ใช่แค่จะต้องทำอะไรเพราะก่อนที่จะทำอะไรมันหมายถึงการที่จะต้องเตรียมตัวทำอะไรอย่าลืมว่าการ ใช้ชีวิตน่ะมันเป็นกระบวนการเป็นกระบวนการ การใช้ชีวิตน่ะกับว่ากระบวนการมันก็คือก็คือ การเตรียมตัวการลงมือทำการสรุปหรือการเก็บ จัดเก็บ แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับ ต่อไป